สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรานะคะจะมาเล่นแบบ Powerpuff Girl Tower นะคะโอเคตอนนี้ก็เห็นว่าเราได้แต่งตัวเป็น Powerpuff Girl นะคะมีโทมัสเราแล้วก็พี่ใหม่ๆที่แต่งตัวเป็น Powerpuff Girl นะคะโอเคค่ะแบบนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าสร้างเสร็จเดี๋ยวเราจะมาต่อ อี พี สองเนาะโอเคงั้นเราไปเล่นกันเลยไปเริ่มกันเลยค่ะ แบบนี้โทมัสเป็นคนสร้างนะคะทุกคนเราไม่ได้เราไม่ใช่คนสร้างนะคะเราก็คือมารีวิวแมปโทมัสให้นะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์แมปไว้ใต้ใต้ล่างคลิปนี้เลยก็คือโทนแมปอะจะเป็นสีแบบแดงฟ้าเขียวนะคะข้างๆเราที่ชื่อว่าโทมัสก็คือคนสร้างนั่นเองทุกคนจริงๆอะโทมัสให้เราเป็นแอนนะคะเราสามารถบินได้ด้วยนะแต่ว่าเราไม่ใช้คำสั่งเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนในเซิร์ฟนะคะใช้คำสั่งตามนะคะก็คือไม่จำเป็นต้องใช้คำสั่งนะคะเพราะว่ามารีวิวแบบให้ดูอะตรงเลเซอร์สีฟ้าเลยชอบอะตรงเลเซอร์สีฟ้าสวยมากทุกคนโอเคค่ะทุกคนถ้าใครอยากให้เราแบบบินให้ดูก็คอมเมนต์มาได้แต่ว่าอาจจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะต้องเพิ่ม เอช ดี Admin นะคะถึงจะบินได้แต่ว่าถ้าถ้าไม่มี เอช ดี Admin อะไรเงี้ยบินไม่ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็น Blossom Tower นะคะก็จะเป็นหอคอยบัสหอคอย Blossom นะคะนี่ค่ะเราไปกับสาวๆกันเลยแต่ช่วงนี้อาจจะแหลกๆเนาะขอโทษนะคะตรงนี้ต้องใช้ชิปล็อกเลยแหละทุกคนถ้าไม่ใช้คือแบบไปนานมากค่ะโอเคเราไปกันเลยจ้าโอเคนี่นะคะทุกคนก็จะเป็นหน้า Blossom เลยนะคะนี่ทุกคนเรานะคะไม่อ่ะเราไม่ลืมคลิป คิว แอนด์ เอ นะคะแน่นอนเลยเราไม่ลืมคลิป คิว แอนด์ เอ ตุยเธอคลิปเฉยเลยทุกคนโอ้ my god โมมัวแต่โม้ไงมัวแต่พูดเราไม่ลืมคลิป คิว แอนด์ เอ นะคะคือจะปิดให้ทุกคนถามพรุ่งนี้สิบโมงนะคือมีคนถามน้อยแต่ว่าข้อคือเยอะมากๆนะคะเออน่าจะ อี พี เดียวแหละทุกคนเนาะเออแต่ว่าเราจะมาชี้แจงเรื่องการลงคลิปนะคะลงคลิปนะคะอ่ะสัปดาห์หน้านะคะเราไม่ค่อยได้ลงเพราะว่าไปโรงเรียนเนาะแล้วก็คือไม่ได้ค่อยจับ YouTube เลยนะคะเพราะว่าแบบเนื้อหามันยากเนาะ แล้วก็มีงานจุ้งอยู่ตลอดเวลานะคะ โอเคค่ะทุกคน อันนี้คือเป็นลอยๆนะคะ โอเค อุ๊ย ตรงเนี้ยคือแบบเราเสียเลือดเยอะมากนะคะ รอเลือดก่อนเลือดดี นี่ทุกคน ถ้าไปอ่ะขิดแน่นอนทุกคน อ่ะ เราไปได้แต่ว่าต้องรอนะคะ เพราะว่าตรงไอ้เลื่อนๆตรงนั้นอ่ะ มันจะทำให้เราขิดได้นะคะ โอเค ตอนนี้นะคะเหมือนเลือดมาแล้วนะ โอเคงั้นเราจะไปกันเลย เราจะไปแบบไม่ให้ให้โดนมากที่สุด ตรงนี้นะคะจะเป็นอ่าพื้นใสๆนะ เป็นกระจกใสเลย โอเค เราก็กระโดดไปนะคะ ตรงเนี้ยคือทำให้เราขิดนะคะ โอเค อยู่รอดปลอดภัย เอ้ย เจอแฝดแล้วทุกคน เจอแฝด มันคือบัตบัต bubble bubble tower นะคะ อ่ะ นี่ก็คือ กระจกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่น เรามาเราจะมาเล่นหอคอยแฝดให้ดูนะ แต่ว่าขอให้เขาสร้างเสร็จก่อนเดี๋ยวจะมาต่ออีต่อ อี พี สองแน่เลยค่ะ เดี๋ยวเราบอกให้เขามาเรียงแถวกันเลย โอเคนะคะ ตอนนี้ค่ะ ก็เรียงแถวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคน คนที่ถึงก็จะมี อ่า ไมไมโทมัสเล่าเรานะคะ ไอโฟนแล้วก็มีนะคะทุกคน โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย